ช่วง Singha World of Speed สุดสัปดาห์นี้ได้เวลาที่ศึกรถยนต์ทางเรียบระดับนานาชาติ รายการ B-Quik Thailand Super Series สองพันยี่สิบสี่ จะเปิดฉากฤดูกาลขึ้นที่สนามแข่งจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่ง Singha Motorsport Team Thailand ทีมแข่งระดับตำนานของเมืองไทย ยืนยันไลน์อัพส่งรถแข่ง สอง คัน ลงสนามในรุ่นใหญ่ซูเปอร์คาร์ GT3 นำโดยวรวุฒิ ภิรมย์ภักดี ที่จะจับคู่ทีมเมท คาร์โล แวนแดม ที่เคยร่วมกันคว้า double podium สอง race ติดต่อกันในสนามส่งท้ายปี สองพันยี่สิบสาม และยังคงใช้รถแข่ง Honda NSX GT3 สองพันยี่สิบเอ็ด หมายเลข แปดสิบเก้า พร้อมเปิดตัว ที พี สิบสอง ปิติ ภิรมย์ภักดี ที่จะจับคู่กับกันตศักดิ์ กุศิริ ในรถแข่ง Honda NSX GT3 หมายเลข สิบสอง เพื่อลงแข่งไล่ล่าแชมป์ประเทศไทยในฤดูกาลนี้ ร่วมติดตามความเคลื่อนไหวของ Singha Motorsport Team Thailand ในศึก Thailand Super Series ได้ที่แฟนเพจ Singha World of Sport